ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่นะครับ วิดีโอนี้นะครับ ผมได้นำวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้อยู่นะครับ จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ในประเภท มีดหมอนะครับ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ยุคต้นนะครับ เป็นลายเสมาใบโพธิ์ ของช่างนะครับ ในยุคต้นนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับจำนวน4เล่มนะครับ ว่ามีของช่างท่านไหนบ้างนะครับ วันนี้ผมก็ได้ เอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชม4เล่มนะครับ ใน รูปแบบต่างๆนะครับ ของลายเสมาใบโพธิ์นะครับ ของแต่ละช่างนะครับ แล้วก็วิธีการดูนะครับ ว่าเป็นของช่างท่านไหนนะครับ ของลายเสมาใบโพธิ์นะครับ วันนี้ก็ เป็นลายเสมาใบโพธิ์ทั้งหมดนะครับ4เล่มนะครับอันนี้ก็จะให้ดูนะครับ เล่มแรกก่อนนะครับ พยายามจะอัดให้ อยู่ใน10นาทีนะครับ จะได้ไม่มากหรือไม่น้อยเกินไปนะครับ แล้วก็ พยายามจะให้ อยู่ในประมาณนี้นะครับ จะได้ไม่ ใช้เวลามากนะครับ ในการอัดนะครับ เพราะว่าผมก็มีธุระต้องไปทำต่อนะครับ ก็มาดูเล่มแรกนะครับ เป็น ลายเสมาใบโพธิ์นะครับ เล่มแรกนะครับ ที่ผมจะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็น ศิลปะนะครับของช่างสอนนะครับ ในยุคต้นนะครับ อันนี้ก็ เป็นหนึ่งช่างนะครับ ช่างหลักนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่คนที่เก็บสะสมนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อเดิม หรือว่า คนที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ จะต้องรู้จักนะครับ หรือเคยผ่านตานะครับหรือเคยได้ยินชื่อนะครับ เป็นช่างสอนนะครับ เป็นช่างที่ ตอกมีดนะครับ ให้หลวงพ่อเดิมนะครับ ตั้งแต่ยุคต้นนะครับ ยัน ยุคปลายนะครับ ก่อนหลวงพ่อเดิมจะมรณภาพนะครับ ปี 2494 นะครับ ก็ตอกมาตั้งแต่เริ่มนะครับ ตั้งแต่ยุคต้นๆนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ทำการจัดสร้างนะครับ วัตถุมงคลนะครับ ประเภทมีดหมอนะครับ แล้วก็เป็น ช่างที่ ว่ากันว่าตอกลายนะครับ เสมาใบโพธิ์นะครับ ได้สวยที่สุดนะครับสำหรับ ในหมู่นักสะสมนะครับ หรือคนที่นิยมนะครับ เก็บลายเสมาใบโพธิ์นะครับ จะว่า เขาจะบอกกันว่าลายของช่างสอนเนี่ยเป็นคนที่ ตอกลายนะครับ เสมาใบโพธิ์ได้สวยที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นช่างที่ มือนี่ ไม่ธรรมดานะครับ ในการตอกลายนะครับ เพราะว่ามือนี่เป็นมือนิ่งมากนะครับ ในการตอกลายนี้นะครับนี่อันนี้คือลายของช่างสอนนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ วันนี้ผมก็ เอามาให้ชมสีช่างนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาของช่างฉิมมาทำวิดีโอให้รับชมนะเพราะว่ามีคนได้มา ขอแบ่งผมไปนะครับ เอาไปบูชานะครับ ก็เลย ขาดนะครับของช่างฉิมนะครับ แล้วก็ช่างแมนนะครับแล้วก็ช่างไข่นะครับวันนี้ผมก็ ไม่ได้เอามาทำนะครับ เอามาทำให้ชมสี่เล่มนะครับ เป็นของช่างสอนนะครับ แล้วก็ อีก3ช่างแต่ผมจะบอกนะครับ ว่าเป็นของช่างท่านไหนบ้างครับอันนี้ผมก็ให้ดูของช่างสอนก่อนนะครับ ช่างหลักของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ มีประวัตินะครับ ความเป็นไปเป็นมาชัดเจนนะครับ แล้วก็ทุกท่านนี่ก็อาจจะต้องรู้จักนะครับถ้าผมพูดชื่อไปนะครับ เพราะว่า คนที่เพิ่งเก็บสะสมนะครับ หรือว่า คนที่ไม่ได้ลงรายละเอียดเจาะลึกอะไรนะครับ ก็ บางทีก็อาจจะรู้จักแค่นี้นะครับ ช่างสอนช่างฉิมนะครับ ช่างไข่ช่างแมนนะครับ แต่ว่าอีก3ช่างที่เหลือนี่ หลายท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ว่ามีอยู่ในประวัติความเป็นมานะครับ หรือการจัดสร้างนะครับ ตามหนังสือนะครับมีแหล่งอ้างอิงนะครับ ในหนังสือของอันนี้ผมก็ต้องขอเอ่ยชื่อนะครับ เป็น คุณประสิทธิ์นะครับ โตวิวัฒน์นะครับ เจ้าของหนังสือวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ เล่มใหญ่นะครับ เล่มนั้นก็ มีรายละเอียดลงอยู่อย่างชัดเจนนะครับ แต่ละลายที่ผมเอามาลงนี่ก็ มีอยู่ในหนังสือทุกเล่มนะครับ แล้วก็ธรรมชาติความเป็นไปเป็นมานี่ชัดเจนทุกเล่มนะครับ มีแหล่งที่มานะครับ ไม่ได้ มั่วนะครับ หรือว่านั่งเทียนพูดนะครับ อันนี้ก็ เป็นลายของช่างสอนนะครับ เนี่ยการตอกลายของช่างสอนนะครับ จะ ผิวนะครับ ลายของช่างสอนเป็นช่างที่ตอกลายเสมาใบโพได้สวยนะครับ แล้วก็การตอกกระดูกงูของ ช่างสอนนี่จะชัดเจนนะครับมือ นี่นะครับ มือของช่างสอนก็ในการตอกลายนะครับ อันนี้เป็นยุคต้นนะครับ ของช่างสอนนะครับ ลายเสมาใบโพนะครับ อันนี้จะไม่มีจุดนะครับจุดนี้ไม่ใช่จุดสังเกตนะครับ ว่าเป็นลายของช่างสอนนะครับ อันนี้ไม่มีจุดแต่ก็เป็นของช่างสอนนะครับ แบบมีจุด ที่อยู่ใน ฐานตรงนี้นะครับ ผมก็มีนะครับ แต่ว่า เล่มนี้ก็เป็นของช่างสอนเหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ในยุคต้นนะครับ อันนี้เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ นี่ เป็นมีดที่สวยนะครับ แล้วก็สมบูรณ์นะครับ ดูง่ายนะครับ อีกหนึ่งเล่มนะครับ ที่ผมเอามาทำวิดีโอให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับ แล้วก็ ฝักกระด้ามเป็นของเดิมๆนะครับ แล้วก็มี ธรรมชาตินะครับที่ สวยงามนะครับ แล้วก็ พบเจอได้ยากนะครับ ในปัจจุบันนะครับการเล่นหาการเปลี่ยนมือแต่ละครั้งนี้มีลักษณะถึงจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นี้นะครับ แล้วก็ราคาสูงนะครับ ถึงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้วย ความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ สภาพของตัวมีดนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ การเปลี่ยนมือแต่ละครั้งนี้ก็เล่นหากันหลายหลักนะครับ สำหรับมีลักษณะอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ต่างจากด้ามงานะครับพุทธคุณนี่ ไม่ได้ต่างกันนะครับ แค่ความนิยมของด้ามงานี่ อาจจะนิยมมากกว่านะครับ ด้วยความ ที่เป็นงานนะครับ แล้วก็ความนิยมของในวงการสะสมพระเครื่องอะไรนี้นะครับ เขาจะนิยม ด้ามงาฝักงาหรือว่าด้ามงาฝักไม้มากกว่านะครับมากกว่าจะสะสมแบบนี้นะครับ แต่ว่า แบบนี้พุทธคุณก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วก็ ประสบการณ์นี่แถมจะมากกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นมีดของชาวบ้านนะครับ ที่อยู่ในยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ที่เขา ใช้นะครับพกติดตัวกันนะครับ นี่ผมก็ เป็นเล่มแรกนะครับ ที่จะเอามาให้ชมนะครับนี่ก็เป็นของช่างสอนนะครับ ในยุคต้นนะครับ เป็นหนึ่งช่างนะครับ ช่างหลักของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ทุกท่านต้อง รู้จักนะครับ หรือเคยเห็นนะครับวิดีโอนี้ผมก็เอามาให้ชม 4เล่มนะครับแต่ละช่างนะครับ นี่นะครับเป็น เล่มที่2นะครับเป็นลายเสมาใบโพเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นศิลปะนะครับของช่างชาวบ้านนะครับในยุคต้นนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์เหมือนกันนะครับเป็นช่างชาวบ้านมีอยู่ในหนังสือของ คุณประสิทธิ์โตวิวัฒน์เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นลาย เสมาใบโพโบราณนะครับยุคต้นนะครับเป็นศิลปะช่างชาวบ้านนะครับนี่ลายเสมาใบโพจะแปลกๆไปนี้นะครับเป็น สามร่องเลือดนะครับของ การตอกลายนะครับนี่เป็นอันนี้เขาเรียกว่าร่องเลือดนะครับสำหรับ คนที่รู้อยู่แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มสะสมหรือกำลังศึกษาอยู่นะครับสามร่องเลือดก็คือนี่นะครับนี่คือ1ร่องเลือดนะครับ1ร่องเลือดเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับเทียบกับ มีดของช่างสอนนะครับนี่1ร่องเลือดจะเป็น1ร่องเลือดยาวๆอย่างนี้นะครับนี่ขีดอย่างนี้ไปนะครับนี่ในการใช้ตอกนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมทุกเล่มนะครับทุกองค์ประกอบนะครับต้องใช้มือนะครับในการทำนะครับในสมัยก่อนไม่ได้ใช้เครื่องนะครับหรือว่า เครื่องปั๊มหรือเครื่องหล่อขึ้นนะครับในเหมือนในสมัยนี้นะครับไม่เหมือนเหรียญนะครับในการใช้ เครื่องพิมพ์นะครับหรือว่าหล่อหรือว่าปั๊มขึ้นมานะครับในสมัยก่อนนี่ เขาใช้ในการตอกนะครับการใช้สิ่วการใช้ ค้อนนะครับในการตอกนะครับการตอกลวดลายนี้ต้องเป็นช่างที่มีฝีมือนะครับ ช่างมีที่มือฝีมือมากนะครับในการตอกลายนะครับปัจจุบันนี้ก็ ไม่มีแล้วนะครับในการตอกลายนี้นะครับในการใช้มือในการทำนะครับเพราะว่าด้วยความละเอียดนะครับแล้วก็ ช่างที่มีฝีมือนี่ก็ปัจจุบันนี้ก็ได้เสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับไม่ได้มีคนสืบต่อนะครับในการตอกลายนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลวดลายนะครับของลายเสมาใบโพธิ์นะครับในยุคต้นนะครับเป็นศิลปะช่างชาวบ้านนะครับที่ พบเจอได้น้อยนะครับแล้วก็น้อยคนจะรู้จักนะครับเป็นช่างชาวบ้านนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นที่นิยมนะครับในหมู่เซียนนะครับหรือว่านักสะสมนะครับเพราะว่าเขาเห็นลายนี้แล้วมันไม่สวยนะครับ แต่ถ้าใช้พุทธคุณนี่ก็ แต่ถ้าจะไปใช้ก็ไม่ได้ต่างกันนะครับด้วย การผ่านวิธีการปลุกเสกนะครับของหลวงพ่อเดิมมาเหมือนกันนะครับถึงจะ ลวดลายไม่ได้สวยนะครับแต่เน้นใช้พุทธคุณก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ต่างกันนะครับเนี่ยถ้าจะเป็น อย่างนี้ลองเปลี่ยนไปเป็นด้ามงานี่ก็ จับต้องยากนะครับเพราะว่างานี่เป็น วัสดุนะครับยิ่งเพิ่มมูลค่าในตัวมีดไปด้วยนะครับนี่ต่างจากด้ามไม้เลยนะครับทั้งที่บางเล่มนะครับเป็นลายเดียวกันนะครับลายเดียวกันยุคเดียวกันช่างคนเดียวกันนะครับ แต่ต่างกันแค่ด้ามนะครับหรือต่างกันแค่ฝักนะครับราคาก็ห่างกันเป็น 10-20 เท่านะครับ นี่ผมสมมุติราคานะครับสำหรับ ถ้าเล่มนี้นะครับ100,000นะครับในผมสมมุติราคานะครับนี่ถ้าเป็นด้ามไม้ฝักไม้อย่างนี้นะครับเป็น ราคา100,000นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนตรงด้ามนะครับเป็นงานะครับ จาก100,000นะครับมันจะแพงไปเลยนะครับ นี่ผมสมมุตินะครับเนี่ยถ้าเปลี่ยนแค่ด้ามตัวนี้นะครับมันจะเป็นราคา1,000,000นะครับ มันก็ไม่ได้เป็นราคาที่เวอร์เกินหรือแพงเกินนะครับ ในวงการที่เขาเช่าหากันจริงๆนะครับ บางทีเล่มแค่ ขนาดนิ้วก้อยนี่ก็เป็นล้านแล้วนะครับ ก็มีให้เห็นทั่วไปนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้อยู่นะครับ แล้วก็มาทำวิดีโอให้รับชมนะครับ นี่ฝักเดิมๆนะครับ แต่ละเล่มที่ผมเอามาทำวิดีโอให้ ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นมีดที่สวยนะครับ แล้วก็สมบูรณ์นะครับผม สวยไม่สวยทุกท่านก็ดูพิจารณาเอาเองนะครับ แต่ว่าผมคัดขึ้นมาทำวิดีโอแต่ละเล่มของผมเกือบ100 EP นี่จะเป็นมีดที่ สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ สภาพดีทุกเล่มนะครับแล้วก็หลักๆจะเป็นมีดที่ดูง่ายนะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นไปเป็นมาชัดเจนนะครับนี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับ ของลายเสมาใบโพนะครับ อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ เป็น ช่างชาวบ้านยุคต้นนะครับ นี่เป็นลาย ใบโพโบราณนะครับมีแบบในหนังสือนะครับ นี่ก็ผ่านไปอีกหนึ่งเล่มนะครับแต่ผมจะไม่ให้ดูเล่มต่อไปนะครับ ว่าเป็นของช่างคนไหนนะครับ นี่ก็เป็น ศิลปะนะครับของช่างยุคต้นนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ ที่เราไม่ได้รู้จักชื่อนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ถูก จดนะครับ หรือว่าถูกบันทึกไว้ในประวัติของหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่ว่ามีการจัดสร้างอยู่จริง ๆ นะครับ ตาม แบบในหนังสือนะครับ อันนี้ก็เป็นลายเสมาใบโพนะครับ โบราณอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ เป็นลายเสมาใบโพโบราณแบบเล่มนี้นะครับ แต่ว่า เป็นคนละช่างนะครับ ในการตอกนะครับ อันนี้เป็นลายเสมาใบโพโบราณนะครับ เป็น มีดไซส์ขนาดพกพานะครับ นี่เป็น ด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ เป็นลายโบราณโบราณนะครับ ของช่างยุคต้นนะครับ ที่ ได้ตอกมีดนะครับ ให้หลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็ส่งให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับ ในสมัยนั้นนะครับเพราะว่าชาวบ้านก็ ไม่มีกำลังนะครับ ไปจับด้ามงาฝักงานะครับ หรือว่าด้ามงาฝักไม้นะครับ เหมือนในปัจจุบันนะครับ ก็เลย ใช้ด้ามไม้ฝักไม้ไปนี้นะครับ ปัจจุบันก็ เซียนนะครับ หรือว่านักสะสมก็หันมาเล่นแบบนี้แล้วนะครับ เพราะว่า ด้ามงาฝักงามันราคาสูงนะครับ แล้วก็หายากนะครับ แล้วก็หาเดิมๆยากนะครับ ที่จะแท้ๆเลยนะครับ ก็เลยจะหันมาเก็บลักษณะนี้กันนะครับ กับผมก็มีอยู่เยอะนะครับสำหรับด้ามไม้ฝักไม้เพราะว่า วิดีโอผมนี่ทำเกือบ100 EP นะครับ เน้นจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า ราคาไม่สูงนะครับ แล้วประวัติความเป็นไปเป็นมาชัดเจนนะครับ เป็นของเดิมๆนะครับ แล้วปัจจุบันนี้ก็คนหันมาเล่นเยอะนะครับ เพราะว่าพุทธคุณนี่ แล้วก็ประสบการณ์นี่สูงนะครับ คนรอดตายจาก มีด้ามไม้ฝักไม้อย่างนี้เยอะนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ คนรอดตายเยอะนะครับ เนี่ยแต่ละเล่มที่ผมเอามาทำก็เป็นของเดิมๆนะครับ เป็นของเดิมๆด้ามไม่มีการถอดไม่มีการ ติดมาใหม่นะครับเนี่ยการสังเกตง่ายๆนะครับนี่จะมีถ้าเล่มที่ถอดมานะครับ จะตรงนี้จะอ้านะครับ แล้วจะมีคราบกาว หรือว่ารอยเชื่อมมาใหม่นะครับ แต่นี้เป็นของเดิมๆนะครับ เพราะว่าเป็นมีดที่เขาไม่ได้ใช้งานนะครับ เขาเก็บไว้บูชาไว้นะครับด้วยคนที่ศรัทธาเหมือนกันนะครับ ในยุคสมัยก่อนนะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ เป็นลายเสมาใบโพธิ์นะครับโบราณนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ผมเอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเป็นลายเสมาใบโพธิ์โบราณเหมือนกันนะครับ นี่ลายก็จะเป็นลายแปลกๆโบราณโบราณอย่างนี้นะครับที่เราไม่รู้จักชื่อช่างนะครับแต่ว่า ประวัติความเป็นไปเป็นมาชัดเจนนะครับมีอยู่ในหนังสือตามการจดบันทึกทุกอย่างนะครับทุกเล่มนะครับที่ผมเอามาทำ วิดีโอให้รับชมนะครับนี่ จะมีอยู่จริงใครจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมก็ได้นะครับถ้าไม่เชื่อก็ถือว่า ผมมาเล่านิทานให้ฟังแล้วกันนะครับแต่ถ้าใครเชื่อนี่ก็ เราก็ต้องดูตามตัววัตถุมงคลด้วยนะครับว่ามันถึงยุคจริงหรือเปล่านะครับนี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ เป็นช่างอีกหนึ่งคนนะครับที่ได้ลงประกวดนะครับในยุคสมัยที่ หลวงพ่อเดิมวัดหลวงพ่อเดิมนะครับได้ จัดการประกวดการแข่งตีมีดขึ้นนะครับในยุคสมัยนั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้ชนะนะครับ ก็เป็นช่างก้อนนะครับน้อยคนจะรู้จักนะครับอันนี้ผมก็ได้ประวัติมานะครับว่าเป็นมีดของช่างก้อนนะครับ นี่นะครับเป็นลายเสมาใบโพธิ์เหมือนกันนะครับยุคต้นเหมือนกันนะครับที่ เป็นช่างอีกหนึ่งท่านนะครับที่ตอกมือได้ <coughs> สวยนะครับแล้วก็ ลายของท่านเนี่ยจะคล้ายๆ กับช่างท่านนี้นะครับแต่ว่าเป็นคนละช่างกันนะครับนี่ ของท่านนี้ก็จะมีกีบในข้างในอีกนะครับเป็นหนึ่งช่างนะครับแล้วก็เป็นมีดที่ขนาดใหญ่นะครับ <coughs> เป็นด้ามไม้ฝักไม้เหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นมีดที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วเป็นอีกหนึ่งช่างนะครับที่ น้อยคนจะรู้จักนะครับเพราะว่าเป็นช่างที่ไม่ได้ถูกจดนะครับอยู่ใน ประวัตินะครับในการตีมีดของวัดหนองโพนะครับแต่ว่า นี้ที่ผมทราบมานะครับอันนี้ก็มีคนมาเม้นในช่องวิดีโอผมนะครับว่าอันนี้เป็นมีดของช่างก้อนนะครับแล้วก็ได้ลงประกวดนะครับในตอนที่ช่างฉิมนะครับช่างสอนช่างแมนช่างไข่นะครับได้ แข่งประกวดกันนะครับที่วัดหลวงพ่อเดิมเขามาหาช่างไปตีมีดนะครับ แต่งานนั้นช่างฉิมจะได้แชมป์ไปนะครับสำหรับ การต่อในปีนั้นนะครับช่างก้อนนี่ก็ไม่ได้แชมป์ไปนะครับแต่ว่า ได้ลงประกวดนะครับแข่งใน งานตีมีดในปีนั้นด้วยนะครับนี่ก็เป็น มีดนะครับของช่างก้อนนะครับเนี่ยเป็นมีดที่สมบูรณ์มากนะครับแล้วก็น้อยคนจะรู้จักนะครับสำหรับช่างท่านนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นหนึ่งร่องเลือดยาวนะครับสมบูรณ์มากนะครับเล่มนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่างนะครับสำหรับ ให้ดูคร่าวๆนะครับประวัติความเป็นมาเราก็ ของช่างนี่ก็ผมก็รายละเอียดผมก็ได้มาแค่นี้นะครับเพราะเป็นของช่างก้อนนะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ สี่เล่มนะครับสี่วิดีโอนะครับประวัติความเป็นมาชัดเจนทุกเล่มนะครับอันนี้ผมก็ อัดประมาณ15นาทีนะครับคร่าวๆนะครับเพราะว่าต้องออกไปทำธุระต่อนะครับ วิดีโอนี้นะครับก็ต้องคร่าวๆนะครับ หากใครเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ หากใครเห็นว่าวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับ หากใครมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับ วัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ส่งมาสอบถามผมได้นะครับ ทาง ID Line นะครับ 0989315050 นะครับ หรือติดต่อผมโดยตรงนะครับ 0989315050 นะครับ วิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ